หัวแมจังด้จังเยจังกัทไมถ่ายเลยหัวคอันีกัเนาะ่จะคอดที่ใครหัวกต่ทีมากระดกหัวไปใช้แต่ปวดใจนะก็หัวมีผัวอีหัวมีผัวกสาวอยู่เออกังสาวอยู่เือเดอเดือนเชเด๋ยวเชีย่อยเดกันวเลยนี่ยอลนงนะนี่ก็คือสาวเมย์วัานปลาอากาศสบายดีเ้ยสบายดีอลยมาทั้งไหนเนี่ย โอ้ยมาแต่ผู้นูสบ้าดีเด้อโดสบวงสบ้าดีเนาะคือว่ามาแต่ไกลเติบบอามาไกลเติบมาเนี่ยแคือมาครั้งแรกเนี่ยอันนี้มาท่ายเลือดเอได้เนี่ยอันนี้ก็มาครั้งที่สอง,อองอสพวงนาะมันมาบุก บุคคลให้ฮอนนาเนาะแมนแมนกือว่าถือว่าสายลุยพอจมควงนะจืเจ้าะกันเนาะแมนแมนว่าบุลุยนี่แหละเนาะข้าก็ต้องลิ้นร่นมาชั้นๆเนาะเผื่อเอฟซีว่าัชนชาบุ๋ยเกี่ยวกัเอฟซีกับแมนกับื่อในตัวเขาเองเนี่ยเนาะเผื่อเอฟซีบล็อกคลิปเขาเลยโดยดิเจ้าจังได้เจ้านะฮะได้ถ่ายคนติดตามเจ้าผ่านหรือเปล่าเมียก็เจ้าผ่านมดแล้วโอ้ผ่านแล้วก็ถ่ายอันทัง เอฟซีเสมอเพื่อเห็นแกเขามาติดตามได้เนาะโอ้โดยเมแเมนแมนฝติดตามเนาะเ้า <início> ก็จะให้ฝากติดตามเขาหน่ยเนาะโดยสบายดีสองสาวโดยสบายดีน้องเด็กๆนี่กะมาจากคนเดินทางมาเหมือนกัน หกคนหกคนหกสาวจำหกสาวเลยเนาะแม่หกสาวที่จะผู้สาวเลยเนาะก็เลยแบบว่าก็คือรถนี่แกซ่อนกันมากว่าคือว่าคนละคันเลยเพราะว่าจะเข้านี่คันเลยแม่กลับ่าต้องซ่อนกันมากเนาะต้องแมนต้องข้างสายลุยคนรถไผ่รถแมนนะกันลุยกันในการลุยมากไปสิแกยางรถทัวร์จะเถื่อละก็เคยหัวเนี่ยเพราะว่าเป็นคนหุ่นเฟี้ยวฉันฉันเนาะรถเฮ้ากับบุคยศิวานักนะเน้นแต่เป็นผู้ชายหุ่นผู้ชายกับชีพสึกว่านักแน่นเนี่ยอันนี้มันเป็นผู้หญิงก็เลยแบบหุ่นบา ອັນນະເດຄັນເລີຍບໍ່ສປ กะยวาฉันได้เสียมีกะมี่ะกยวในการเข่ามานี่เป็นแต่ว่าที่ผ่านมาได้ไปกั์เนาะก็คือได้ไปสัมภาษณ์แล่ว่าเดี๋ยวนี้นะเดือดรอสัมผษณ์นกระทามาแล้วเนาะเลยทั้งเยทังน้องเพิ่นปก็เลยว่ามื่อั้นกินนี่เพิ่นกวชิลงเอาปลาสู้กินกบอได้เนาะกระโสกช่วฮาบุญกะบอมีเนนกินปลานากะมาท้สีลุกไ่นห้เนาะว่าเขามามีแต่ยิ่งอยู่เนาะเวเขามาที่รุ่นนี้มีแต่ผู้ชายบ่เนีุยมีหอกมีเฮย่งเพิ่นกลไปว่า ตึกบ่ได้คือพนอญาตอยู่บ่เพ่นก็อนุญาตอยู่ทางแมพันก็ว่าอลงโล่พนกะวาสาวพวเนาะทังบ่ได้สีล่งว่าไสบายดีเด้อด้ยอสบายดีเนาะอ๋อสบายดีขคดีอ๋อมาแต่ไทยนี่มาแต่ทายคิ่นอกเนาะารวะบ่ไทยก็คือทางเจ้ามีช่องเดียวช่อง ติซาดิซาร่าเนาะกินตามในเดก็คือเห็ดดนนะบ่นี่ป uh, okay. uh, ีปลายแล้วนะปีปลายแล้วเดี๋ก right. okay. ็ผ at ่านนะบอสยังผ่านยังผ่านอยู่โอ้ยังหลายบอสีอร่อยอร่อยอ่ะก็เลยลองมาแบบนี้ลองเบิ่งเนาะอก็ใกล้ได้หรอว่าใกล้เลยเนาะอ่าในกินข้าวเที่ยงแล้วบ่นี่กินแล้วกินแล้วอ่าซาบายดีอ่ะโดย กระทั่งสตีบป็นดีสตีบเนะาะสตีบแล้วก็สวัสดีแมน้พี่น้องเลยฝนกำลังสัมผัสอยู่ผมกำลังรออยู่เนะาะเอามาพ่อสาวตีบบานนี้พี่น้องเลยก็ค <s> ือสตีินั้นอ <s> าสวัสดี <S <s สวัสดีเนาะโดยมากระเพหลายคนแท้นนี่มากับนะสาวบุญมีแล้วก็สาวบุญมีสาวบุญมัสดีเลยสต่คำดีว่าไปแล้วเนาะเมื่อกี้นี่ก็เพิ่งย่างออกมาบ่ได้สัมผัส เป็นจังไงบแม่เห็นยูทูบบ้างเนี่ยมาสั่งยูทูปเป็นจังไผ่านแล้วจะตั้งนะคะผู้ติดตามหลายแล้วบ่างบอกระบายบ่อยากฝากทั้งเอฟซีบอสตันเข้าไปติดตามบ้างจะฝากติดตามช่องบุญมีชาแนลเนาะบุญมีชาแนลเนาะภาษาไทยเฮาเองเลยเลยฝากติดตามพี่น้องเลยแต่บุญมีเพิ่นมาตั้งช่องใหม่กับคนติดตามกับยังบุฮอด ຍັງບໍ່ຫຼາຍເນາະແມ່อ่ะอ่ะິສພາອนບາ